439 99999 นะครับ 180,000 บาทครับมีท่านใดสนใจครับ180,000ครับ มีไหมครับ185,000ครับ190,000ครับ195,000 200,000ครับ201,000ครับ202,000ครับ23,000ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่230,000 บาทนะครับ มีท่านใดสนใจเพิ่มเติมไหมครับ240,000ครับ250,000ครับ มีไหมครับ260,000ครับ270,000ครับ มีไหมครับ280,000ครับด้านข้าง มีไหมครับ290,000ครับ290,000 300,000ครับ300,000อยู่ด้านข้างนะครับ301,000ครับ302,000มีไหมครับ330,000ครับ330,000ตรงกลางท่านเดิมนะครับ มีไหมครับ ผมขายที่330,000 บาทนะครับ186